มาพลาดตอนกระโดดเบ็ดวะเนี่ยไม่มีอะไรมาเลยนะโอ้โหโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนสวยแล้วสวยแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่channel เฮียเข้มสายปั่นนะฮะเราอยู่กับ Sun Moon แห่ง PG นะเว้ยวันนี้ นี่เป็นเกมใหม่นะ Sun and Moon ฮะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์พระจันทร์กับพระอาทิตย์กับทุน 10,800 บาท เล่นต้องวัดใจกันแหละวันนี้เกมไม่มีฟรีสปินอีกละเป็นเกมมาใหม่นะครับของค่าย PG นะ ของค่าย PG ผมขอ save ตัวเลขก่อนนะฮะ 10,800 มา เดี๋ยวเป็นคนเครียดลืม ไปเลย bet 5 บาทนี่นะครับ bet 5 บาทใส่เทอร์โบด้วยมันจะไม่แรง <laughs> ใส่เทอร์โบแล้วมันจะแรงนะจ๊ะ มันมีฟรีสปินด้วยนะเกมมันไม่มีฟรีสปินขายนะแต่มันมี scatter ต้องลุ้นให้มันเข้าอะ น่าจะต้องใช้ถึง3ตัวเลยนะเนี่ยเกม มีการคูณด้วยนะมีคูณ 2ขึ้นอยู่ว่ามันจะเข้าพระจันทร์หรือเข้าพระอาทิตย์นะ มันมีการคูณระหว่างพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะ มีจังหวะ featuring ด้วยป่ะไม่รู้ มูนไปยังโอ้โห2 บาท <coughs> ไปเสียผมจะต้องกด auto แล้วเอาคูณอ่ะเอ้ยคูณยิ่งคูณยิ่งแพง ขอดู50รอบแรกกันก่อนเลยฮะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์ เช็คดูเช็คดู แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ Newclear Gaming นะ Newclear Gaming ฝากด้วยจ้าฝากด้วย <coughs>
อืม
มาสิ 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 นี่50รอบแรกนะ ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะ มันเป็นเทคนิคนะเขาเรียกว่าเทคนิค bet ต่ำล่อ bet สูงนะ ผมจะเล่น bet 5บาทนี้ไปประมาณสัก150รอบประมาณนี้นะ ระหว่างนี้ถ้ามันยังไม่แตกนะฮะ ก็ดีไปนะ ผมจะเล่นประมาณ150รอบนะครับ เล่นไม่ต้องให้มันเข้าฟรีสปินหรอกนะ <laughs> แล้วผมจะกระโดด bet อย่าบอกนะมันจะเข้าแล้ว ยังไม่อยากให้มานะตอนนี้ โอเค อย่าเพิ่งมานะใจเย็น จริงๆ ผมอยากให้ scatter มาตอนนู้น ผมกระโดดเป็น bet 100นะ ว่าเทคนิคผมจะเล่นประมาณนี้นะ เกมที่ไม่มีฟรีสปิน ผมจะเอา bet ต่ำเนี่ยหมุนแลกไปเรื่อยๆ bet ต่ำหมุนไปเรื่อยๆนะ หมดไปแล้ว100ฮะ เราเพิ่งขาดทุนไป100นะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลฮะ มันไปได้เรื่อยๆนะเกมเนี้ย ไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ50รอบแรกนะ นี่เป็น50รอบแรก มาต่อ50ที่2จ้า เป็น80นะฮะ 80เลยนะ มันจะครบ มันจะเป็น130พอดี แต่ไม่ต้องหวังนะ เป็นตอนหมุนที่ bet 5บาท ไม่ต้องหวังอะไรเยอะนะครับผม เพราะว่าส่วนมากนี่ มันหวังยาก เพราะ bet มันต่ำเนาะ แล้ว bet ต่ำมาล่อไง เป็นเทคนิคนะ มันเหมือนกับเราซื้อฟรีสปิน bet ต่ำๆต่ำๆสัก3ตาให้มันกินเนี่ย แล้วตาที่4เราก็โดดเป็น bet สูงเนี่ยประมาณนี้เลย อารมณ์เดียวกันนะฮะ เทคนิคของผม ผมก็จะเอา bet ต่ำนี่หมุนล่อมันนะ จังหวะที่หมุนล่อมันเข้าก็แล้วไปไม่ว่ากัน นี่เรากำลังจะขาดทุนไปที่200นะ ไม่ต้องตกใจฮะ ธรรมชาติ <laughs> แล้วเว้ย เอ โอ้โห 25 บาทจ้า โอ้โห ดอกนี้แม่งอย่างโหดนะฮะ มูลนะฮะ มูลเข้าเมื่อกี้นะ โอ้โห แม่งเดือดมาก เอาสิ มา พยายามหมุนไปเรื่อยๆที่ bet ต่ำเยอะๆนะ ให้มันแบบได้มากที่สุดก่อนที่จะเข้า feature นะ เพราะเราจะใช้ เราอยากได้ฟรีสปินที่ bet สูงอะ ประมาณนั้นอะ อาการเดียวเลย bet สูงถึงจะเอา bet ไม่สูงแล้วไม่เอาเว้ย อืม อืมอืม อืม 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 อืมมา 27 บาท ขาดทุนอยู่200กว่าบาทแล้วตอนเนี้ย จะเข้าสู่ห่วงแห่งการขาดทุน300นะตอนเนี้ยใกล้ละ30รอบเลยเหรอ จึ๊ก มา ไม่เป็นไรมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆลูกมาเรื่อย ตั้งมาเรื่อยๆ ก็ยังขาดทุน200กว่าบาทอยู่นะใกล้300 200 200 รุ่น200โอเคโอ้โหโอเคช่องหนึ่งไม่มาวะ เดี๋ยวรอสักครู่มันคงจะมาอยู่แหละ แต่ต้องรอสักครู่อ่ะ อือหือ อือ อือหือ มาดิมาดิ ครบ100รอบแล้วนะ130รอบนะฮะ เราจะเข้าสู่อีก10รอบสุดท้าย ก่อนจะกระโดดเบ็ดนะ เนี่ยไม่รู้นะแต่แผนมันจะสำเร็จไหมก็ไม่รู้แต่มันเป็นแผนที่ผมใช้ประจำครับผม จะใช้สถิติการเล่นที่ประสบความสำเร็จนะ มาเล่นให้ดูเป็นหลักนะครับ คือเราก็ต้องมีเงินมาหมุนเบ็ดต่ำๆไว้ล่อมันหน่อยฮะ เพราะส่วนมากมันชอบจะแตกแบบนี้นี่คือลักษณะของเกมนะ ใครที่เข้ามาปุ๊บแตกเลยมันโคตรดวงเลยครับบอกเลย10รอบผ่านไปแถมอีก10รอบสุดท้ายนะพยายามหมุนทิ้งให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นเอง หมุนไม่เข้าเนี่ยนะให้ได้เยอะที่สุดจ้ะ อีก10รอบสุดท้ายครับแล้วก็กระโดดเบ็ดเลยนะฮะหลังจากนี้จะกระโดดเบ็ดละ ฟรีสปริงอย่าเพิ่งมานะยังไม่รีบ <laughs> ยังไม่อยากให้มาตอนนี้อย่าเพิ่งมานะมึง <laughs> เราจะใช้การกระโดดเบ็ดนะครับใกล้แล้วฮะโอเค หมุนมือเล่นอีก2 3หมุนมือผมกดหมุนมือแล้วนะ ผมจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้คือพยายามหมุนให้ได้หลายรอบที่สุดก่อนที่ฟรีสปินจะมานะ แล้วก็เสี่ยงกันหน่อยนะตอนนี้ผมหมดผมขาดทุนไป300ไม่ต้องซีเรียสนะ ปังเข้าไป ปังไม่ปังเอาไป มา ไกลแล้วยังผมเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะแต่ผมอีกสัก3กดอีก3ที่2 1พอ มาทีนี้จะกระโดดเบ็ดนะฮะเราจะกระโดดเบ็ดละ มาดูเทคนิคการกระโดดเบ็ดนะฮะ เบ็ด100นี่จ้า ไม่รู้ละฮะกระโดดไปแล้วฮะกระโดดเบ็ด อย่างแรงฮะ ถ้าการกระโดดเบ็ดแล้ว scatter มา ผมจะต้องกระโดดเพิ่มนะฮะ เงินเริ่มหายแล้วนะทุกคนเงินเริ่มหายแล้ว <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องนะว่าเงินมันหายไปไหนฮะมันก็หายไปกับเกมนี่ไง หายไปกับการคำนวณอันผิดพลาด160นะครับผมเพิ่มเป็น160มันกระโดดแบบสุดๆกระโดดแบบนี้เลยฮะ เรามาดูว่าสูตรกระโดดเบ็ดของผมสำเร็จไหมฮะ โอ้โหเฮ้ยมาสิวะ96 96 96เออเว้ย อันนี้แหละมันจะมาพลาดตอนกระโดดเบ็ดป่ะเนี่ย ยังไม่มีอะไรมาเลยนะโอ้โหโคตรเถื่อนโคตรเถื่อน สวยแล้วสวยแล้ว <laughs> สวยแล้วสวยแล้ว เกือบเกือบเหรอเกือบเหรอ โหไม่คอมโบอ่ะพี่ อ้าวลุ้นจ้าลุ้นจ้าไม่ให้กูอีกโอ้โหไม่ให้ว่ะ คูณ5คอมโบสิ คูณ6มา มันก็ไม่ยอมผมเลยนะมันก็ไม่ยอมผมเลยนะ เนาะ แบบ scatter นี่ฉวัดเฉวียนมากนะ ไม่ยอมทุนหมื่นผม ทุนหมื่นตายละ โกงได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมจะโกงความตายได้ไหมเนี่ย โอ้หมุนคือศูนย์เลยนะ โอ้โหไม่เข้าเลยนะตอนเนี้ย ไม่ยอม เอาดีมา โอ้800เองน้อยมาก มา ดอกนี้มาขออีกตัวเดียวครับ scatter สะ ห่วงอะไรนักหนา โอ้โหแม่งห่วงมากเลย scatter เอาดิ มา มา จบกันฮะ กดจนเงินหมดอ่ะ งงเลยครับจบไปเลยนะฮะปรากฏว่าไม่สำเร็จนะฮะ สูตรผมสูตรกระโดดเบ็ดไปไม่รอดนะวันนี้เฮียเข้มลาเลยนะ โดนไปเต็มๆจ้าสวัสดีครับ